เด็กเยาวชนแล้วก็จำหน่ายยาเสพติดตรงนี้ตลอดแต่ว่าเนื่องจากตำรวจเขาล่อซื้อไม่เคยเจอของกลางนะครับ ตอนนี้เจอเต็มๆนะไม่ไม่รอดนะ ต้องเอาเข้าข้างในแล้วนะ
เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเด็กชายอายุ สิบสาม ถูกควบคุมตัวเจ้าหน้าที่บอกไม่แปลกหรอกเพราะชุดจับกุมสภ.เมืองพัทยาเนี่ยตามซุ่มมาแล้วขอค้นมาหลายต่อหลายครั้งแล้วแต่ก่อนหน้านี้ไม่เจอไงเพิ่งจะมาเจอคราวนี้แหละที่มันถึงมีหลักฐานแต่ที่ไม่รอดเพราะถูกติดตามพฤติกรรมมากระทั่งไปพบว่าได้ร่วมกับนางกระถินอายุ สามสิบเก้า ปีเป็นผู้ค้ารายสำคัญขายยาเสพติดให้กับกลุ่มนักเสพภายในซอยจอมเทียนก็เลยเข้าไปตรวจค้นคราวนี้เจอไงฮะเจอยาบ้า เจ็ด เม็ดไอซ์อีก สองจุดเก้า กรัมรับว่ากำลังรอส่งให้กับลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าจะมารับ จากนั้นขยายผลต่อเข้าจับกลุ่มกระถินนี่ ไปที่ห้องพักนะเจอยาบ้าอีก เจ็ดสิบแปด เม็ดไอซ์อีก ศูนย์จุดเจ็ดห้า กรัมเพราะอุปกรณ์การเสพเจอกำไล อี เอ็ม ที่กระถินตัดทิ้งไว้คือกระถินเนี่ยด้วยความที่บอกว่าถูกจับมาหลายครั้งเนี่ยใส่กำไล อี เอ็ม คือกระถินบอกเดินไม่สะดวกฉันตัดออกเลยจ้ะ
เอ้า
เนี่ยซึ่งจากประวัติของกระถินถูกจับกุมมาหกครั้งครั้งล่าสุดศาลให้ใส่กำไล อี เอ็ม และอยู่ระหว่างการประกันตัวออกมาสู้คดีประกันตัวออกมาค้ายาต่อค่ะนอกจากจับสองคนนี้แล้วเนี่ยยังตามไปจับกลุ่มนักเสพได้อีกสามคนด้วยนะคะ